จารย์มีเอ่อมีมีฤทธิ์นี่แหละลำทางยาวเอาเป็นจังได๋ลำทางยาวครับอาจารย์ว่าเลย
เออ
อืม
อ่าภาษาสิสิใส่อยู่สองสองคำ
อืมไม่ว่าจังได
สองคำเลยสองสื่ออันหนึ่งเอิ้นว่าเพิ่นเอิ้นว่าลำทางยาว
ครับ
อันหนึ่งเอิ้นว่าพวกเราก็ใส่คำว่าลำลอง
อ๋อก็คืออันเดียวกัน
สองเอออันเดียวกันนี่ล่ะแต่ว่า
อ่าครับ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 
ความที่สิเป็น
อืม
ทางการหลายกว่าทางที่ใส่ในภาษาราชการนี่คือลำทางยาว
ลำทางยาวเนาะ
คือลำก่อนก็ว่าลำลำทางสั้น
เอาลำ
คันลำลองก็ว่าลำทางยาว
ลำทางยาวอ๋อเอาบัดนี้สิลำทางเดี๋ยวผมจะเอาเปิดเสียงแค่ไหนข้อๆไปพ่อได้ยังเสียงเนาะอาจารย์เนาะ
เออภาษาที่ใส่จังซี่ เออ อ่าเดี๋ยวลำให้ฟังว่าก่อนลำก่อนนี่
อ่า ครับ
แต่งไว้
อ่าครับ
รู้สึกสิเป็นเวลาหลายปีตั้งแต่พูดแล้วแต่สมัยเขาเจ้าเดินกระบวนการครับพูดละ
ครับอ่ะมันเป็นจังไดว่าลองเบิ่งขี้นี่ได้บ่ในแค้นนี่
โอ้โห
เออได้ได้ได้ เยี่ยม
และประชาธิปไตยกำลังเฟื่อง การเมืองกำลังจน พี่น้องเอ้ยอย่าพากันสับสนคิดให้ดีที่ทวนสมควรได้เอ้ย แม่นไต่ตองโอ้ยเด้นอ โอ้ยโอ้
เออเสียง ดีคักเนาะ
ยโอ้ย โอ้ยน้อง
อืม
เลี้ยวบัดนี้พี่น้องเอ๋ย คิดให้ดีที่ทวนสมควรได้ว่าไต่ตองปัญหาเรื่องปากท้องเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมผสมกับการเมืองเกี่ยงกันดอกขันท่าต่างคนหาต่างคนแกล้งนี่โจมตีเอาศีศาสตร์เอาอำนาจเป็นที่ตั้งหวังในตำแหน่งของประชาชนพี่น้องเป็นผู้รับผลกรรมทานผู้นำผิดกันในสันคอนเออเอยฮอดไทยบ้าน นะ ละคนตกงานคนเป็นหนี้ทวีคูณวุ่นบักใหญ่ ยาเสพติดมหาภัยที่จับได้กะส่วนน้อยจับบ่ได้ กะส่วนหลาย อาจารย์พิทยาเอ้ยในตอนนี้แถมมาเกิดโรคร้ายไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ใหม่ แถมโควิดสิบเก้าเข้ามาอยู่ผสมลงงงแล้วเด้อคนไทยเอ้ยโอ้ยแม่นไผ่ สิมาแก่ แลนหนีเสือพันพ่อแค่เมื่อทางแว่แก่บอกบอกกันเพียงย่อย่อโอ้ยพ่อไรว่าหินต่ออ่องนะ ขึ้นไปมาพ่ออยากห้องไอ้กองทัว นอเมืองไทยจากป่านใดจังสีเศร้าผิดกันจากป่านใดจากสีเศร้าจังสีเศร้าเดินขบวนไล่กันในสันคอนเอ้ยฮอดไทยบ้าน ซุ่มผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
อาจารย์พิทยาเอ้ย
ครับ
ซุ่มผู้หลักผู้ใหญ่พากันบอกลูกหลาน
คร
ให้ฮักกันเด้อลา
ับ โอ้สาธุพ่อ
อย่าฆ่ากันอย่าตีกันเด้อลาสามัคคีฮักหอผู้เป็นแม่เป็นพ่อพันผิดกันอยู่สุมือมันคือมือกับฐานไฟ
โอ้ โอ้ย สะออนเสียงสะออนกลอน
ละสอนลูกหลานกับบ่ได้แนวผู้ใหญ่ผิดกันฝันเอาเด้อเด้อนายขันบ่อายนอหมาหน่อยโอ้ขันบ่อายนอเด็กน้อย บอกให้พากันถอยพันพากันเดินหน้าหาแต่แนวว่าเขาสัวเอาความดีเขาใส่ตัวเอาความสัวสาดเขาเขาพุ่นในวุ่นวาย เดี๋ยวนี้ประเทศไทยกำลังเกิดโรคลายสิหามใส่ไอซียู ซ้อมเบิ่งดูคุณหมอแม่นสิล้อจังใดใด เนี่ยว่าการค้นไข่ตายกับยังอย่างละเคิงขั้นบ่ปัวบ่เบิ่งนับตั้งแต่สิมอยคอยถ่าแต่สิเผา หวังสิได้เพิ่งเจ้าซุ้มทานสมานฉันให้โซกันในสภาวาแม่นสงครามหน่อย ซุ่มฝ่ายค้านกะบ่ถอยรัฐบาลกะบ่ถอยค่อยสิหาทางแก้รัฐธรรมนูญกระสุนเป่าดีนอม ค่อยสิหาทางแก้รัฐธรรมนูญวุ่นบักใหญ่แนวฝ่ายค้านอยากได้รัฐบาลนั่นกะบ่เอารัฐบาลอยากได้ซุ่มค้านกะบ่เอา ต่างฝ่ายต่างกะพากันเว่าว่ารักชาติศาสนาสถาบันพระราชาเอ้ยกะเทิดทูนกันหนุนไว้ แต่ว่าในหัวใจเขากะพากันจองหวังปองข้องอำนาจมี แต่ฟาดแต่สู่มีแต่ญาติแต่สู่ขั้นกูได้กะว่าดี จนว่าหอดมือนี้ก็ยังบ่ทันเห็นไผสิเป็นคนคอยเอ้ยคันเสือมือนอถือได้ ให้ทำใจสาเด้อทานทำใจสาเด้อเจ้าไอ้ซุ้มเฮากันน้องพี่ พากันเว้ากันดีดี
อืม
ยาสุติยาสุขาหาแนวเอา บอนสิงามโอ้ยเด่นนอมเอ้ยเอ้ยโอ้ย
เอ อนี่ นี่แหละ
เอ้ยโอ้โอ้
อืม
โอ้ย
เอ
โอ้โอ
อนี่เขาเรียกลำทางยาวเนาะ
้ยนอ
ขันยาวจบแล้วก็ต้องเต้ยติธรรมดาเต้ยแล้วเด้อ
ขอเชิญล่ะพี่น้องทั้งหลาย
ครับ
ขอเชิญพี่น้องทั้งหลายขอเชิญท่านไปเที่ยวสารคามลำขี่ไปเขียวคดงดงามเอาลำขี่เขียวคดงดงามเมืองสารคามมีเครื่องบินบินผ่านเมืองสารคามมีรถยนต์แล่นผ่านสะดืออีสานก็คือสารคามศูนย์กลางอีสานก็คือสารคามกราบพากันทระวิชัยคุ้มของปองภัยไกลคิดติดตามเจ้าพ่อหลักเมืองสารคามเจ้าพ่อหลักเมืองสารคามเรื่องชื่อลือนามศักดิ์สิทธิ์ฤทธาขจัดโรคาพยันอันตรายสารคามงามใจงามนา สารคามงามใจงามนาตักกาศิลาหูกันทุกฝ่ายนักศึกษากระถึงไก่และไก่เอานักศึกษาภาคเหนือภาคใต้ ไหลเข้าก็แม่นลังหอมดูดมศึกษากมีไว้ อุดมศึกษากมีไว้มหาวิทยาลัยทั้งวิทยาลัยหูไปทุกบอนเป็นตาอ่อนซ้อนงานบุญเบิกฟ้า เบิกฟ้าเนาะเบิกฟ้าเบิกฟ้า มาแล้วก็แม่นเจียวชมบูดมปูป่าหน้าน้ำอุดมปูป่าหน้าน้ำคนสารคาม ดมจูป่าหน้าน้ำคนสารคามใจดีเด้อแม่สมเป็นเมืองความสุขแท้แท้ แท้แท้ไว้แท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 ้ให้แว เยี่ยมแม่นเที่ยวชมนั่นลันนาปนานวลน้องนาผู้นาเล่าคิงบางเอ้ยกะนาเล่าคิงบางเอ้ย
อืมนี่ครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มีฤทธิ์ปัญญาวงศ์นะครับนักแต่งและก็นักล่ำพร้อมก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับอาจารย์ครับที่ให้ความร่วมมือเนาะขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ